สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เสียงดนตรีที่ทุกท่านได้ยินอยู่นี้แฟนๆหนังไทยหลายๆคนจำได้ เพราะว่าย้อนเวลากลับไปในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ แฟนๆของค่าย ไฟว์สตาร์ คงไม่พลาดกับหนังไทยที่เรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเรื่องนี้นะครับ เรื่องราวของหนุ่มสุพรรณแสนซื่อผู้สละชีวิตในร่มผ้ากาสาวพัสตร์โลกของนักธรรม มุ่งหน้าเข้าสู่เมืองกรุง เพื่อสอบ เอนทรานซ์ เข้ามหาวิทยาลัย ตามความตั้งใจของมารดา แล้วก็หวังเอาวิชามาพัฒนาไร่นาที่บ้านเกิด พอเกริ่นมาถึงจุดนี้นะครับ หลายคนร้องอ๋อ เพราะว่าเขาคือบุญชูผู้น่ารักที่พวกเรารู้จักและจำได้ว่าเขาคือบุญชูสระอูย้าวยาวนะครับ บุญชูผู้น่ารักนะครับ เป็นหนังไทยอารมณ์ดีที่เข้าฉายช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ผลงานการกำกับและเขียนบทของคุณบัณฑิตฤทธิ์ถกลนะครับ นำเอาพี่หนุ่มสันติสุขพรหมศิริ แล้วก็พี่แหม่มจินตหราสุขพัฒน์นะครับ มาแสดงร่วมกันตอกย้ำความเป็นคู่ขวัญของค่าย ไฟว์สตาร์ นะครับ แล้วก็ยังมีนักแสดงชูโรงอีกหลายต่อหลายท่านนะครับ ที่มาร่วมแสดงจนบุญชูผู้น่ารักได้กลายเป็นหนึ่งในหนังไทยที่ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกภาพยนตร์ของชาติ หนึ่งในภาพยนตร์ไทยที่คนไทยควรดู บุญชูผู้น่ารักนะครับ หรือว่าบุญชูภาคหนึ่งนั้น เป็นหนัง comedy ใสซื่อ ไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับ อบอวลไปด้วยมิตรภาพ ความรัก ความผูกพันของกลุ่มหนุ่มๆสาวๆนะครับ ที่อยู่ในช่วงเตรียมสอบ เอนทรานซ์ เข้ามหาวิทยาลัย ก๊วนชวนขำของบุญชูประกอบไปด้วยเพื่อนหลากหลาย character นะครับ แต่ละคนก็มีลักษณะที่เรียกรอยยิ้มจากผู้ชมนะครับ คนแรกนะครับก็คือพี่เจี๊ยบวัชระปานเอี่ยมนะครับ หนึ่งในกลุ่มซูโม่สำอางตลกปัญญาชน นักร้องนักดนตรีวงเฉลียงนะครับ มาในบทของไวยากรณ์กำไร เป็นหนุ่มเนิร์ดสมองดีนะครับ แว่นตาหนา ใฝ่ฝันในการเป็นหมอ สอบมาหลายครั้งนะครับ ติดทุกปี แต่ว่ายังไม่ติดคณะแพทย์สักทีนะครับ คนต่อมาพี่กิ๊กนะครับ ซูโม่กิ๊กเกียรติกิจเจริญ หนึ่งในกลุ่มซูโม่สำอางนะครับ รับบทเป็นยงยุทธหรือว่าหย่อยนะครับ คนกรุงเทพ ภูมิแน่นมหกสองสมัย ที่บ้านทำกิจการขนมทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะครับ เป็นคนพูดจาเสียงดังนะครับ โผงผาง จนมักจะเป็นตัวจุดชนวนฮา จุดชนวนตะลุมบอลหลายต่อหลายครั้งนะครับ คนต่อมาก็คือพี่ตุ๋ยนะครับ อรุณภาวิไล นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในกลุ่มซูโม่สำอาง พี่ตุ๋ยนะครับ เรื่องนี้รับบทเป็นนราหรือว่านุ้ยนะครับ เด็กยอบอหาดใหญ่ นรานะเขาจะพูดเร็วพูดสั้นนะครับ บ้าการเมืองนะครับ พูดจาเหมือนจะเป็นหลักเป็นฐาน เป็นหลักเป็นการนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ และมักจะทิ้งท้ายด้วยการจบแบบยิ้มแห้งๆนะครับ เอาดื้อๆเลยนะครับ และเป็นอีกคนหนึ่งที่เริ่มเริ่มต้นตะลุมบอลกับใครต่อใครเสมอนะครับ พี่ตุ๋ยในบทนารานะครับ เป็นตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดในภาพยนตร์เรื่องบุญชูนะครับ คนต่อมาพี่หนุ่มกฤษสุกมงคลนะครับ รับบทเป็นหนุ่มอีสาน จบโรงเรียนผู้ใหญ่มาจากอุบลราชธานีนะครับ ที่มีชื่อว่าคำมูล เป็นคนซื่อสไตล์บ้านนอกบ้านนอกนะครับ เป็นลูกคู่ชั้นดี ไปทุกที่นะครับ ลุยทุกท่า แต่ว่าบ้าข้าวราดปลากระป๋องนะครับ เพราะแกไม่รู้ว่าทำไมปลาถึงเข้าไปอยู่ในกระป๋องได้นั่นเอง กวนเพื่อนบุญชูอีกคนนะครับ ก็คือเฉื่อย เด็กจากมงฟอร์ดเชียงใหม่นะครับ ชื่อจริงก็คือมั่นคงชัยมงคล เฉื่อยนั้นจะพูดช้าๆ เนิบๆ นับๆนะครับ กว่าจะอ้าปากพูดก็มักจะไม่ทันเพื่อน แล้วก็จะคงเอกลักษณ์ไม่ทันเพื่อนเนี่ยในบุญชูภาคต่อๆมาในทุกภาคเลย ภาคแรกบุญชูผู้น่ารักเนี่ยครับ รับบทโดยโรมอิสลานะครับ หนุ่มน้อยนักแสดงที่ผมเนี่ยเสียดายมาก ผมชื่นชมการถูกคาสติ้งจากหนังเรื่องผีเสื้อและดอกไม้ ฝีมือของยุทธนาบุนาสนิทนะครับ เขาฝากฝีมือการแสดงไว้เพียงไม่กี่เรื่องนะครับ แล้วก็เสียชีวิตตั้งแต่วัยหนุ่ม ส่วนบุญชูบ้านโค้งนะครับ รับบทโดยพี่หนุ่มสันติสุขพรหมศิริ เป็นหนุ่มสุพรรณเสียงเหน่อ ลูกชายของแม่บุญล้อม น้องชายของนายบุญช่วย เป็นอาของเด็กหญิงบัวลอยนะครับ เรื่องราวของบุญชูผู้น่ารักจะเป็นอย่างไรนะครับ น้องๆรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยได้ชม บางท่านอาจมีโอกาสได้ชมแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ ผมขอเล่าไว้ในคลิปบุญชูสระอูย้าวยาว จากนี้เป็นต้นไปครับ สวัสดีครับ ฉันชื่อบุญชูบันโค้ง ฉันเป็นหนุ่มสุพรรณแสนซื่อ หลังจากดื่มด่ำกับรสพระธรรมมาเนิ่นนาน ก็ถึงเวลาต้องออกมาสู่โลกของฆราวาส ก็ด้วยการเตรียมตัวเข้ากรุงเทพไปเรียนกวดวิชาสู้กับเขา แม่ของฉันก็สั่งนักสั่งหนาให้ตั้งใจ และที่สำคัญแกก็ห้ามไม่ให้ฉันลุ่มหลงไปกับอิสตรี ฉันก็รับปาก ฉันก็บอกว่า ที่หนังภาโวทุราชาโน ภาวะของหญิงเดาได้ยาก พระท่านว่าไว้ ฉันกลัวจ้า ไม่ลงหรอกจ้า แม่ฉันก็กำชับเพราะกลัวว่าน้ำตาจะเช็ดหัวเข้า ฉันเดินทางเข้ากรุงเทพมากับบัวลอย หลานสาวของฉันเอง มาใส่อยู่กับพี่บุญช่วยพี่ชายของฉัน ก็พ่อเจ้าบัวลอยนี่แหละ พี่บุญช่วยเช่าท่าที่คลองสานให้บริการเรือข้ามฟาก นับตั้งแต่ฉันก้าวย่างเข้ามาที่โรงเรียนกวดวิชา ความซื่อของฉัน ความไม่ประสีประสา ก็ทำให้เขาดูถูกว่าฉันเป็นบ้านนอก แล้วก็เอาเปรียบด้วยเล่ห์เหลี่ยม แต่จะว่าไปแล้ว ฉันว่าฉันโชคดีเป็นที่สุด เพราะฉันได้เจอคนคนนี้ นางฟ้าของฉัน เธอชื่อโมลี ฉันเรียกเธอว่าคุณโม คุณโมเป็นคนใจดี น่ารัก มีไมตรี ไม่แสดงอาการดูถูกฉัน ไวยากรณ์เพื่อนใหม่ของฉันเคยบอกฉันว่า ฉันมีโอกาส เลอ ฉันมีโอกาสเลอ
เฮ้ย มีเปอร์เซ็นต์
เลอมีเปอร์เซ็นต์ด้วยเลอสักกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ
อ๋อจุดศูนย์ศูนย์สองเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่ใกล้เคียงนะ
โชคดีอย่างมากอีกอย่างหนึ่งของฉันก็คือที่โรงเรียนกวดวิชานี้ทำให้ฉันได้เพื่อนใหม่แปลกๆแต่ก็ไปกันได้กับฉันหลายคนเช่นไวยากรณ์ย่อยนลาคำมูลแล้วก็เชื่อย เพื่อนๆเหล่านี้ทุกคนมีความจริงใจกับฉันที่ทำให้ฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดกาลตลอดไปใครอย่าแตะ หลังจากที่ฉันสนิทสนมกับพ้องเพื่อนพวกเขาต่างก็เอาใจช่วยฉันจีบคุณโม อันนี้ก็ไม่รู้สินะฉันคงเหมือนพระเอกมั้งเขาถึงอยากให้ฉันได้กับนางเอก วันหนึ่งคุณโมไปเที่ยวห้างสรรพสินค้ากับคุณเงินตราเพื่อนชายของเธอและเพื่อนๆ คุณโต้งหนุ่มขายหนังสือเก่งข้อสอบกับพรรคพวกของเขาวางแผนแกล้งหาเรื่องกับกลุ่มของคุณโมโดยหวังว่าจะให้คุณโต้งเป็นพระเอกเข้าไปช่วยเหลือ แต่ว่าเพื่อนๆของฉันก็พาฉันเข้าไปตะลุมบอลกับนักเลงเหล่านั้น แม่เรื่องต่อยตีเนี่ยฉันไม่ยากเลยถ้ามันไม่จำเป็น แต่ถ้าเป็นหย่อยหย่อยก็มักจะบอกว่าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอ่ะ เชื่อฉันเถอะว่าฉากตะลุมบอลเละเทะเลอะเทอะตะลุมบอลแบบไม่มีล้มตายแต่วุ่นวายน่าดูจะเกิดขึ้นเสมอกับชีวิตของบุญชูบันโค้งและชาวคณะ หลังจากวันนั้นด้วยน้ำใจอันดีงามของพวกเราคุณมานีพี่สาวของคุณโมจึงได้เชิญฉันและเพื่อนๆไปร่วมงานวันเกิดของคุณโมที่บ้านหลังใหญ่ของเธอ ที่นั้นฉันถูกทำให้ขายหน้า พวกคุณเงินตรากับคุณโต้งบอกให้ฉันตัดเค้กวันเกิดไปให้คนสำคัญที่มาในงานฉันก็ไม่รู้หรอกว่าคนกรุงเทพเขาจะแกล้งกันได้ขนาดนี้ ฉันไม่รู้จริงๆและในงานวันเกิดคุณโมทุกอย่างมันพังพินาศเพราะฉันเองกับเพื่อนๆของฉัน
เป็นไรไปอ่ะบุญชูไม่ไปตัดเค้กวันเกิดเข้ามาโมไม่ทันเป่าเทียนเลยอะ
เขาให้ฉันตากอ่ะ
อะไรกัน
สามคนนี้เขาให้ฉันตากอ่ะ
แก้เหรอ หัวลายยะเหรอ อ๋อได้เลย
อุ้ย อุ้ย ทางไหน
หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ พอกันเท
คนในเมือง คนในเมือง
ผมมันคนบ้านนอกคอกนา ผมไม่รู้หลายอย่างที่คนกรุงเทพเขารู้ ผมไม่เคยทำหลายอย่างที่คนกรุงเทพเขาทำ ผมไม่เข้าใจหลายอย่างที่คนอื่นเขาเข้าใจ แต่ผมมีความอาย มีความรวดร้าวเจ็บปวด ซึ่งก็เหมือนคนอื่นเขามีกันนั่นแหละ
คนด้วยกันกัดคนด้วยกัน ทำแล้วมันได้ดีหรือไร บอกกันหน่อยได้ไหมเป็นอยู่หรือคน
อย่างไรก็ตาม เรื่องที่เกิดขึ้น คุณโมก็ได้แวะมาหาฉัน ฉันได้ขอโทษ กลับเป็นคุณโมที่เข้าใจและปลอบใจ แถมยังพูดกับฉันอีกว่า
ถึงไงมันก็ผ่านไปแล้ว อย่าไปคิดถึงมันอีกเลยนะคะ บุญชู คุณเป็นคนดีจริงๆ
พอเล่ามาถึงตรงนี้ ฉันก็อยากจะบอกว่า ฉันไม่ได้ขี้ตู่ บุญชูบ้านโค้ง เริ่มเข้าไปยึดพื้นที่ในหัวใจบางส่วนของคุณโมเขาบ้างแล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เชื่อไหมครับว่าแฟนๆหลายๆคนเนี่ยยังจดจำพี่หนุ่มสันติสุขพรหมศิริในบทบาทของบุญชูบ้านโค้งผู้ชายใสซื่อพร้อมด้วยจริยธรรม คุณธรรม ความดีด้านบวกทั้งมวลนะครับ เขามาพร้อมกับเสียงเนอๆที่แฝงเสน่ห์ ทุกคนจำได้เป็นอย่างดีนะครับ อีกท่านหนึ่งคือพี่แหม่มจินตหราสุขพัฒน์ พี่แหม่มในวัย ยี่สิบสาม ปี แสดงเรื่องนี้ได้อย่างน่ารัก สดใสมากๆ ในบทของโมลีนางเอกของเรื่อง เป็นคนที่มีฐานะทางบ้านดี เพียบพร้อมด้วยกิริยามารยาท ไม่ดูถูกหรือว่าแบ่งคนที่ชนชั้นวรรณะสมกับความเป็นกุลสตรีที่บุญชูจะรักตั้งแต่แรกเห็น เชื่อไหมครับ ตัวผมเองเนี่ยเคยไปยืนลับๆล่อๆอยู่หลังกล้อง ตอนที่กองถ่ายบุญชูเขายกกลองมาถ่ายหนังบุญชูสองน้องใหม่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เอาเป็นว่าสำหรับพี่แหม่มนั้นใครเห็นใครก็ตะลึงล่ะครับ ผมเองก็เคยนะครับ เคยตะลึง หนังบุญชูผู้น่ารักนะครับ เมื่อแรกออกโฆษณาเขามีกิมมิคในการนำเสนอ ไปดูหนังบุญชูนะครับสระอูย้าวๆนะครับ ลองสังเกตที่ตัวหนังสือนะครับ ถูกออกแบบให้สระอูนั้นลากหางลงมายาวๆนั่นเอง เรื่องราวของบุญชูผู้น่ารักจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมอยากชวนทุกท่าน หากใครมีโอกาสหาหนังแผ่นมาดูนะครับ ผมก็แนะนำให้ไปชมบุญชูให้ครบทุกภาคเลย ทิ้งท้ายนะครับ ผมขอฝากเพลงนำภาพยนตร์บุญชูผู้น่ารัก บุญชูภาคหนึ่งนะครับ ไว้เป็นบทเพลงให้รำลึกถึงหนังนะครับ เพลงจากฝีมือการแต่งเนื้อร้องและทำนองร่วมกันของพี่จรัล มโนเพ็ชรกับพี่ดำรงธรรมพิทักษ์ พี่จรัลนะครับเป็นผู้ขับร้องนะครับ แล้วก็เล่นอะคูสติกกีตาร์รวมทั้งเป่า mouth organ ส่วนพี่ดำรงนะครับเป็นโปรแกรมเมอร์แล้วก็เล่นสไลด์กีตาร์นะครับ ฝากบทเพลงฉันคือบุญชูไว้ในคลิปนี้ให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่าน ขอขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้กับคนคอเดียวกัน OhIsay Station นั้นรวบรวมนำเสนอสาระคอนเทนต์ต่างๆที่หลากหลาย และออกจะมั่วๆนะครับ ตามใจของผมเองผู้จัดทำไปบ้าง ต้องขอประทานอภัยทุกท่านมาณที่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฉันจะเป็นยังไงบ้างหนอ ฉันจะไปอีกไกลไหมหนอ เกิดมายังไม่เคยเลย อยู่กับนากับว่าเสียจนจะเคย กะจะเอาปริญญาว่าเอามาชื่นใจให้แม่ดูจ้ะ อย่ามัวเพลอเดินควงผู้หญิง ตั้งใจเรียนอย่าไปสุงสิง พลาดไปมีแต่เสียใจแม่เคยมีความหวังไว้เป็นยังไง กลับไปเป็นคนสำคัญนะให้มันลือลั่นสนั่นบา พี่เรามันจะมาไม่หนอ พี่เรามันอยู่ไหนละหนอ คนกันไปคราวนี้เองยุ่งกันเลยคราวนี้แล้วทำยังไงอ่ะ โอ้โห โอ้โห แล้วทำยังไงดีอ่ะ อืม ดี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  ดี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  ปะปะดาดาดาดีดีดี ดีดีดี ปาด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 า ดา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  โอ้โฮโฮโฮ โฮ ดาดาดีดาดาดาดีดีดาดาดาดีดา ดีดีดาดี เออ ดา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  ดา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  ลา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  เออ อย่าทำอายเขานะโว้ยเขาจะเย้ยเย้ยยันขันคำ อ่านตำราซ้ำซ้ำซ้ำ สมันให้จำจนหมดทั้งหัวท้ายชีวิตในกรุงล้วนมีแต่ของแปลกใหม่ ถ้าคืนปล่อยไก่แล้วคงไม่แคล้วถูกโพ